ทำความรู้จักท่านอีกนิดหนึ่ง
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
เมื่อวานนี้ก็ เดี๋ยวจะถือสาครูไม่ใหญ่นะ
ไม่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 
อันนี้เราคุยกันตามลำพังระหว่างครูไม่ใหญ่กับนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยานะ
ครับผม
ซึ่งมันแค่ระดับอนุบาลนะ
ครับ
แต่ชั้นประถมมัธยมต้องไปศึกษาที่อื่นนะ
ครับ
ขั้นสูงเนี่ย เพราะนั้นเอาระดับตรงนี้ก่อน ก็เมื่อวานถึงไหน
กทมขอนะครับ
กตมขอเนาะ
ครับ
ลืมไปเลย
<laughs>
นี่เนาะ
ครับ
อย่าลืมว่าภาคปราบกับภาคโปรดนี่
ทำงานประสาน
ทำงานประสานกัน
ครับผม
ไม่ได้แข่งกันทำงาน
ครับ
และไม่ได้แย่งกันทำงาน
ครับ
นี่นะจ๊ะแต่ช่วยกันทำงาน
ครับ เออ
เพื่อจะ รื้อ สรรพสัตว์ขนสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ครับ
นี่นะจ๊ะ ข้ามวัฏฏะ
ครับ
ให้พ้นวัฏฏะ
ครับ
เราคงจำได้วัฏฏะนี่เนาะ วัฏฏะ ก็เรียกว่ากลมก็แล้วกันเนาะ
ครับผม
นี่เนาะ นี่ เพราะครูไปใหญ่คนนี้ไม่ค่อยมีแรงก็เลยเขียนได้ อย่างเงี้ยเนาะ นี่ ให้พ้นวัฏฏะ นี่ ตรงนี้ เรียกว่านิพพาน
ครับ
ตรงนี้เรียกว่า ภพสาม นี่เนาะ
ครับ
ตรงนี้เรียกว่าโลกัน
โอ้
โอ้ยจะไปกันใหญ่แล้วสิเนี่ย
ครับ
นี่เนาะ จืด
อืม ครับ
เราเอาคร่าวๆก่อนเนาะ
ครับ
มันหมดแรงวันนี้ ย่อลงมานิดเห็นชัดหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
ช้าครับ
ไม่มีแรงเลยแล้วก็ ดินสอมันไม่เข้มอ่ะ อันนี้ที่ต่างนะจ๊ะ
ครับ
เป็นนิพพาน
อืม
เป็นภพสาม
อ่า
เป็นโลกัน
เออ
ตามทันไหม
ผ่านครับ
นี่ ภพสามก็มีกามภพรูปภพอรูปภพ ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
นี่นะ กามภพก็มีทั้ง นี่นรกอบายภูมิสี่
ครับ
มนุษย์ สวรรค์อะไรอย่างนี้นี่นะจ๊ะ อยู่ใน เล็กๆนี่นะ
ครับ
แล้วนี่ก็รูปภพรูปพรหมอยู่นี่นะ
ครับ
นี่ก็อรูปพรหม
ครับ
ทั้งหมดนี่อยู่ใน
พบ
ภพสาม
ครับ
ในวัฏฏะ
ครับ
ตามทันไหม
ทานครับ
นี่ถ้าล่นลงมาก็โลกัน
โอ้โห
มืด พวกมิจฉาทิฏฐิ
ครับ
มีความเห็นผิด
อืม
นี่เนาะ
ครับ
เมื่อเห็นผิดก็คิดผิดพูดผิดทำผิด ประกอบอาชีพผิด
ผิด
ทำความเพียรขยันในสิ่งที่ผิดผิด ตั้งใจระลึกนึกถึงแต่สิ่งที่
ผิด
ผิดผิด รวมทั้ง มีมิจฉาสมาธิ
ผิด
นี่นะจ๊ะมีสมาธิที่ผิดผิด
โอ้
เช่น ยกปืนจะเล็งจริงคนอื่นต้องมีสมาธิ
เออ
แต่เอาตาย
อ่า
อย่างนี้เนาะ
โอ้
เป็นต้นเป็นต้น
ครับ
ยังไม่อธิบายในวันนี้นะไม่มีแรง นี่ไง ภาคโปรด จะต้อง นี่ท่านมีหน้าที่นี่นะ
ครับ
มีภารกิจ มีมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่
ครับ
ที่จะขนสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่นะ ไอ้ตรงนี้มันคงจะยากหน่อยจากอันนี้มาตรงนี้ก่อน และทางนี้เนาะ
ครับ
ให้พ้น การเวียนว่ายแต่เกิด ในนี้เนาะ
ครับ
ไปตรงนี้ ไปนิพพาน
ครับ
ตามทันไหม
ทานครับ
ภาพโปรดจะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่จะ
ครับ
แต่ภาคปราบเนี่ย จะรื้อวงจรพวกนี้หมด
อืม
นี่ก็ว่านี่นี่
โอ้
ทั้งนี้ทั้งนี้
ครับ
แต่ตรงนี้กลัวจะไม่เข้าใจอย่างเลยเนี่ย
ครับ
เอา อันดับตรงนี้ก่อนเนาะ
ครับผม
ไอ้ตรงนี้ยังอีกเยอะ
ครับ
นี่ รื้อเลย
โอ้
รื้อวัฏฏะ
ครับ
ไม่ใช่ ขนถ้าขนไปแค่พ้นเงินนั้นยังมันไม่เพียงพอ
ครับผม
เพราะวัฏฏะยังมีอยู่
ครับ
แต่ถ้ารื้อนี่ หมดเกลี้ยงเสี่ยงไปเลย
โอ้
นี่เนาะ นี่เนาะ
ครับ
เนี่ยพยายามมารบังคับ ให้อยู่ตรงเนี้ย
ครับ
เป็นยันชั้นขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีมากมาย
อ่า
แล้วก็มีสำเนานี่อีกเยอะๆ
ครับ
infinity
โอ้
นี่เนาะ
ครับ
ตามทันมา
ทานครับ
นี่ภาคโปรดก็โปรดไปเรื่อย สร้างบารมีกว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยยาวนาน
ครับ
นี่นะจ๊ะ แบ่งเป็นประเภทเราคงจำได้ปัญญาธิกะพุทธเจ้าสัทธาธิกะพุทธเจ้าและก็วิริยะธิกะพุทธเจ้า
ครับ
ปัญญาธิกะพุทธเจ้าก็สร้างบารมี20อสงไขยแสนมหากัป สัทธาธิกะระดับกลางก็40อสงไขยแสนมหากัป นี่เนาะ
ครับ
ถ้าระดับสูงที่สุดกับวิริยะธิกะพุทธเจ้าก็80อสงไขยแสนมหากัป
ครับ
นี่นะก็ขนสรรพสัตว์เนี่ย ไม่หมดสักที
นะ
แล้วสรรพสัตว์นั้นมาจากไหนอ่ะนี่คือสิ่งที่
อ่ะ ครับ โอ้
ต้องศึกษาเรียนรู้นี่เยอะแยะ
อืม
จนกระทั่งนี้นะเนี่ยจ้ะ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน
โอ้
นี่เนาะ
โอ้
นี่ ขนไปเรื่อยไม่หมด
ครับ
ตลาดก็ไม่หมด มีเยอะนะ
โอ้
มาจากไหน
ครับ
นี่เห็นไหมจ๊ะ ถ้าเรานึกถึงแสงโกจวานอเนกวานที่เราเคยได้ยินได้ฟัง
ครับผม
อะไรเยอะแยะ เราคงพอจะนึก ได้บ้าง
ครับ
นี้เนาะ สรรพสัตว์ทั้งหลายเยอะแยะ อยู่ในรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไป
ครับ
นี่ตั้งแต่อบายภูมิก็แตกต่าง นี่นะ
ครับ
อบายภูมิเนี่ย ในมหานรกก็ยังแตกต่าง
โอ้
อุสธนรกก็แตกต่าง
ครับ
ยมโลกก็แตกต่าง เปรตก็แตกต่าง
ครับ
อสุรกายก็แตกต่าง
เออ
นี่เนาะ
ครับ
สัตว์เดรัจฉานก็
แตกต่าง
แตกต่างเยอะแยะ
ครับ
นับไปถ้วนมนุษย์ก็
แตกต่าง
เทวดาก็
แตกต่าง
พรหมก็
แตกต่าง
อรูปพรหมก็
แตกต่าง
เนี่ย
โอ้
แม้แต่ตรงนี้ก็แตกต่าง
โอ้ ครับ
จะเหมือนกันที่ ธรรมกาย
ครับ อ๋อ
แต่แตกต่างตามกำลังบารมี
ครับ
ก็อย่าลืมมีกี่ประเภท
สามประเภท
อาสาเบปัญญาศรัทธา วิริยะธิกะนี่ไง
วิริยะ อ๋อ
นี่ว่าสร้างไม่เท่ากันเนี่ย
ครับอืม
นี่นะจ๊ะส่วนหนึ่งอยู่หน้ามหาวิหารหลวงปู่
อาครับผม
ส่วนหนึ่งเข้าไปในมหาวิหารหลวงปู่
อาครับผมวางแผนผม
อีกส่วนหนึ่งไปกดปุ่ม
อ่า
มีแก้วน้อยได้
อ่า
อย่างนี้ตามทันไหม
ใช่
ก็มันไม่เท่ากันนะ
ครับผม
แล้วจะไปเอาเท่ากันได้ยังไง
ใช่
ใช่ป่ะจ๊ะ
ใช่
นี่ตามทันไหม
ทานครับ
คนอย่างนี้ไปเยอะแยะหมดเลยเนี่ย
โอ้
ไม่หมดสักทีเพราะฉะนั้นจึงไม่มีการขัดแย้งกันหรือแข่งกันเลย
ครับ อืม
มีเรี่ยวมีแรงขนไปเลยขนไปเลย
ครับ
ตามทันไหม
ทานครับ
นี่เนาะ
โอ้
ตาจะเลข4แล้วเดี๋ยว
ครับหน่อยหน่อยอ่า
อีกนิดกันแล้วกันอีกนิดหน่อยนี่นะ ในขณะที่ยังปราบไม่เสร็จ
ครับ
โปรดก็โปรดไปปราบก็ปราบไป
ครับ
ต่างช่วยกัน
ครับ
ที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์
ครับ
นี่เนาะ ขนไปได้แค่ไหนก็เอาให้หลุดจากวงจรนี้ไปก่อนวงจรนี้วงจรนี้มานี่ก่อน
ครับ
อย่างนี้ไง
ครับ
ตามทันไหม
ผ่าน
นี่เนาะ แต่ถ้าภาคปราบแล้วก็ อะไรอย่างนี้อีกเยอะแยะ
โอ้
เอาขนหมด
โอ้
นี่เนาะ
ครับ
ทีนี้เราก็มาดูภาค ปราบที่ขนมานานแค่ไหน
ครับ
เราก็ต้องเอาอายุการสร้างบารมี
อ่า
ของตรงนี้ของแต่ละพระองค์
โอ้ โอ้ โอ้
ปัญญาธิกา
โอ้
4อสง20อสงไขยแสนมหากัปยังไม่ได้นับตอนก่อนตั้งความปรารถนา
โอ้
ตามท่านไหมเนี่ย
ผ่านครับ
ยังไม่ได้ตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไอ้นั่นอีกยาว
โอ้
เอานับตั้งแต่
ตั้งความ
สร้างบารมีตั้งความปรารถนาเขาเรียกว่านับอายุบารมี
ครับ เออ
นับอายุการสร้างบารมี
ครับ
ตามท่านไหม
ผ่านครับ
นี่นะ
โอ้
เอา20สงไขยแสนมากับ บวกกับ องค์หนึ่งแล้วก็ เอา20สงไขยแสนมากับ บวกกันไปทีละองค์ทีละองค์ทีละองค์ประเภทปัญญาธิกะเนี่ย
ครับ
นับองค์ไม่ถ้วน
โอ้
ได้เท่าไหร่ก็ไปบวกลบคูณหารเลย
โอ้
แล้วก็มาบวกต่อกับสัทธาธิกะพระเจ้าที่40ประสงค์ไขแสนมากับ1องค์2องค์3องค์
ไม่
นับไปถ้วน
โอ้
แล้วก็มาบวก ปัญอวิริยาธิกะพระเจ้า80สงไขยแสนมากับ1องค์2องค์3องค์นับไปถ้วน
นับถ้วนโอ้
ก็แปลว่า
โอ
โอ้โหว้าว
โอ้
โอ้โหนี่นะ
โอ้
แปลว่า infinity บวก infinity แล้วก็บวก infinity
โอ้
infinity ของ ปัญญาธิกะพระพุทธเจ้า
เอา
อย่างนี้ตามท่านไหม
ทานครับ
เบื่อกันไหม่
ไม เบื่อเอาอีกครับเอาอีก
เอาอีกกันเลข4แล้ววะ
เอาอีกนี่
นี่
โอ้
เดี๋ยวจะไปกันใหญ่สิ
ดีครับ
ฮะ
ดีครับ
อย่าลืมที่โรงเรียนอนุบาลนะ
ครับ
เสียดายดินสอมันจางไปนิด แต่เอาพอเป็นไอเดียนะ
ครับ
เนี่ย
โอ้
infinity ปัญญาธิกะพระเจ้า
โอ้โห
บวก infinity
สัทธาธิกะ
สัทธาธิกะพระเจ้าบวก infinity วิริยะธิกะพระเจ้า
วิริยะธิกะพระเจ้า
คือ infinity พระองค์มีเท่าไหร่
โอ้
นี่มีกี่พระองค์นี่พระองค์แล้วก็ต่อกันไป
โอ้
เฉพาะ นี่นะแต่อันนี้มีสำเนาอีกนะ
อ่า โอ้ โอ้
โอ้
โอ้
ว้าว
โอ้
โอ้นี่จะปากันใหญ่แล้วเนี่ย
โอ้
โอ้ไม่เอาแล้วเลข4แล้ว